ที่ ฝังอยู่ในสังคมไทยมานาน ก็คือเรื่องคอร์รัปชันนะครับคือคอร์รัปชันที่ฝังตัวอยู่ทั้งทั้งทั้งในทุกๆทุกๆมิติของสังคม อยู่ในที่ทำงานอยู่ในบ้านอยู่อยู่ในสถาบันต่างๆ มากมายนะครับ ก็อาชญาโกงเนี่ยต้องบอกว่าสะท้อนให้เห็นถึง การ มิติของการคอร์รัปชันรูปแบบของการคอร์รัปชันและและแนวทางที่จะคลี่คลายมันในในสถานที่ทำงานที่ที่บอกว่าเราอยู่ใกล้ตัวของคนเรามากที่สุดนะครับดังนั้นก็ฝากฝากไว้ครับ เพราะว่าก็จะเป็นก็จะเป็นงานเรื่องแรกที่ทางที่ทาง Tree Studio ทำงานร่วมกับไทย พี บี เอส ด้วยนะครับ แต่ว่า พระพระเอกนะครับกับนางเอกนี่ก็คงเดี๋ยวคงทำงานกันทั้งไต้ฝุ่นทั้งแพรวนะครับก็ก็น่าจะมาทำงานกับเราได้ต่อต่อไปนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับอาชญาโกงครับครับ
ค่ะอีกนิดนึงคอนเทนต์นี้คอนเทนต์ละครเรื่องนี้ค่ะคาดหวังให้คนดูได้อะไรบ้างคะ
ได้ได้เห็น ได้เห็นรูปแบบ ของการที่เราบอกว่าเราจะปล่อยให้การคอร์รัปชัน ให้การโกงในในทุกๆรูปแบบของการที่ที่เราอยู่ในสังที่อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเราคงเราคงจะปล่อยไปแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เราอาจจะต้องร่วมมือกันนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ครอบครัว ในสถานที่ทำงานแล้วก็ใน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 โรงเรียนในที่อื่นๆนะครับคือคือถ้าถ้าละครเรื่องอาชญาโกงจะทำให้เราเห็นว่าการโกง ไม่ใช่เรื่องปกติของสังคม เราจะปล่อยให้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราเราปล่อยปละละเลยกันไปไม่ได้ อยากอยากเห็นคนคนดูไทย พี บี เอส
ค่ะ
แล้วก็ละครเรื่องนี้ มาร่วมกันแล้วมองในมองในมองการคอร์รัปชันในมิติที่เราไม่ควรจะปล่อยปละละเลยให้มันให้มันมีให้มันให้มันเป็นเรื่องที่ที่ที่เป็นเรื่องที่ธรรมดาอยู่ในสังคมในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ
ค่ะโอเค อยากให้ผู้กำกับเพลวค่ะพูดนิดนึงค่ะตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนนี้ในส่วนของการถ่ายทำก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกำลังเข้าสู่ขั้นตอนโพสต์เพื่อให้งานมันออกมาสมบูรณ์ที่สุดครับ
ค่ะเรื่องราวท้าทายยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้สำหรับตัวผู้กำกับเองอะค่ะ
คือจริงๆผมมองว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมซึ่งแน่นอนว่าตัว ตัวการคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่งหรืออยู่ที่ในจุดใดจุดหนึ่งนะครับแต่มันสร้างผลกระทบต่อต่อสถาบันต่อสังคมโดยรวมทั้งหมด ตัวซีรีส์ผมอยากพยายามทำให้เห็นว่า เมื่อเกิดการคอร์รัปชันแล้วเนี่ยมันกระทบผลเป็นวงกว้างแล้วก็มันสามารถที่จะทำร้ายทุกชีวิตในสังคมได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวละครในเรื่องนี้ทุกตัวเนี่ย ได้รับผลกระทบและต่างเป็นเหยื่อในมิติใดมิติหนึ่งทั้งนั้นครับ
ค่ะจริงๆเรื่องนี้มันก็ sensitive เรื่องเพราะเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรามีการแบบ research แล้วก็ทำให้มันเรื่องราวมัน soft ลงยังไงบ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วมันมีเขาเรียกว่า point หลักซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงในสังคมซึ่งผมยกขึ้นมาสามเคสเพียงแต่ว่าทั้งสามเคสเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเพื่อเอามาเชื่อมเนื้อเรื่องและเรื่องราวเข้าต่อด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วผมพยายามทำให้คนดูเข้าใจง่าย เพราะว่าโดยข้อมูลเนี่ยผมยอมรับว่าตอนที่ทำออกมาเนี่ยข้อมูลแบบเยอะมาก paper เยอะมาก แล้วผมรู้สึกว่าผมจะถ่ายทอดยังไงให้ผู้ชมสามารถดูตัว Limited Series เนี่ยได้อย่างเข้าใจเข้าถึงเคี้ยวง่าย แล้วก็เห็นถึง ความความไม่ยอมความไม่ยอมของของคนในสังคมที่ควรจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เมื่อเรารู้ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นครับ
ค่ะเรื่องราวมันดำเนินยังไงคะเนี่ยมีเหล่าลูกน้องแล้วก็แพรวมีพี่ไต้ฝุ่นมีพี่หนุ่มด้วยค่ะ
จริงๆพอดูนักแสดงหลักเนี่ยเราก็อาจจะงงๆว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับตัวซีรีส์เองจะดำเนินเรื่องสามเรื่องราวพร้อมๆกันเป็นโลกคู่ขนานนะครับ
ค่ะ
โลกใบแรกก็คือเรื่องของนางเอกนะครับที่เป็นนักศึกษาฝึกงานใหม่ที่อยู่ๆก็หลุดเข้าไปในโลกของอาชญากรรมครั้งนี้โดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เรื่องที่สองเป็นเรื่องของตัวของพ่อนางเอกที่เป็นเหยื่อและผู้ถูกได้รับผลกระทบจากการคอร์รัปชันครั้งหนึ่งนะครับและเรื่องที่สามก็คือเรื่องของ เณรรูปหนึ่ง ที่ ไม่ได้ตั้งใจเลยจะเข้าไปอยู่ในวังวนของการทุจริตครั้งนี้แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ก็หลุดเข้าไปในโลกใบนี้แล้วแล้วเด็กตัวเล็กๆจะเอาตัวรอดในสังคมคอร์รัปชันนั้นได้ยังไง
โอ้น่าสนใจ
ครับ
ไม่ไต้ฝุ่นเลยค่ะบทบาทยังไงคะในเรื่องนี้รับบทเป็นใครคะเนี่ย
ครับ อ๋อรับบทเป็นเอ่อสวัสดีครับไต้ฝุ่นนะครับ
ค่ะ
<laughs> รับบทเป็นคุณราเชนครับก็เป็นเจ้าเป็น ซี อี โอ ของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจริงๆอยากจะบอกอะไรที่มันเยอะกว่านี้
ค่ะ
มากๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้ว
กลัว
มัน ใช่มันจะ spoil ไปครับอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าคือเรื่องนี้อย่างอย่างอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่า เวลาผมอ่านบทอะตั้งแต่ตอนบทตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่แปดอะ ผมต้องอ่านจบก่อนอะผมถึงจะเข้าใจว่าในการกระทำของแต่ละตัวละครนะ ในตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามในตอนแรกๆอ่ะเขาก็ทำไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้น มันยังยังจะไม่สามารถบอกได้หมดสิ่งที่อยากจะบอกได้ก็คือ อยากให้คนดูติดตามทุกๆตอนเพราะว่าทุกตอนมันจะค่อยๆปล่อยเขาเรียกว่าหิน ค่อยๆปริศนาค่อยๆบอกมาเรื่อยๆว่าใครเป็นอะไรทำอะไรยังไงในระบบแบบไหน
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกดีมากๆนี่ในร่วมกันหมดเลยทุกคนครับคือแต่แต่ละคนในในในที่นี้คือ
ค่ะ
เป็นหนึ่งใน ใน กันหมด หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคนในเครือข่ายเองอะไรเงี้ยครับจริงๆก็อยากจะให้ชมเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วเนาะที่ที่เราจะต้องนำความจริงมานำเสนออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราในฐานะศิลปินสิ่งที่เรานำเสนอได้ตอนนี้ก็คืองานศิลปะแล้วก็ออกมาเป็นในรูปเรื่องของศิลปะการแสดงอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากและอยากให้ทุกคนได้ดูครับ
งั้นชิ้นนี้นี่คือเห็นหน้าพี่ไต้ฝุ่นแล้วต้องเป็นคนดีใช่ไหมคะ
<laughs> คนดีครับ ผมไม่น่าหัวเราะก่อนเลย
คนดีแบบไหนคะ
ปกติเป็นคนดี
คนดีแบบไหนบ้างคะคนดีแบบไหนคะ
เป็นคนนี้ครับ
ขยายความค่ะ
เป็นเออเอางี้ดีกว่าเป็นคนจริงๆเป็นคนจริงอะคือคนคนคนเราจริงๆมันมันเทาอยู่แล้วครับมันไม่มีดีและไม่ดีไม่มีขาวไม่มีดำมันอยู่ที่ว่าบริบทเขาตอนนั้นเขาตัดสินใจเลือกอะไรในทางแยกไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูกันว่า
อ๋อ ค่ะ
ตัวละครของราเชนเนี่ยเขาจะมีวิธีการรับมือหรือตัดสินใจต่อเหตุการณ์หรืออุปสรรคอะไรที่มันเข้ามากระทบกับชีวิตเขาอะเขาตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดมีวิธีการยังไงก็ต้องต้องดูกันครับ
แล้วเนี่ยประกบคู่กับแพรวเลยยังไงคะคุณแพรวเรื่อง
มาเลยมาเลยน้องแพรว
ค่ะ
นี้รับบทเป็นใครคะเนี่ย
สวัสดีค่ะหนูแพรนะคะรับบทเป็นหลิวค่ะ
หลิว character นิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ หลิวเป็นอ่าจริงๆหลิวเป็นเด็กฝึกงานค่ะในเรื่องแล้วก็เป็นคนรักความยุติธรรมมากๆแล้วหลิวก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งแหละค่ะที่แบบ อยู่ๆชีวิตก็ไปเจอในเรื่องที่ที่เราไม่ได้อยากเจอหรืออยู่ในสังคมที่เราไม่ได้อยากอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะด้วยความที่มันเจอแบบเรื่องราวแบบนี้เรารู้สึกว่ามันท้าทายไงกับเราบ้างคะเราก็แบบสาวน้อยตัวน้อยๆคนนึงอะค่ะ
ในในในความรู้สึกของตัวละครหลิวอะค่ะ ก็เป็นเด็กธรรมดาเนาะในวันที่เขาได้ไปอยู่ในสังคมที่เขา ไม่รู้สึกไม่โอเคหรือเขาไม่ชอบความไม่ยุติธรรมหรือไม่ชอบการคอร์รัปชันมันเป็น หนูรู้สึกว่าหลิวอะเป็นคนสู้มากแล้วหนูก็รักในตัวหลิวมากที่หลิวเป็นคนรักความยุติธรรมรักความขาวสะอาดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า รักตัวละครหลิวที่ไม่เคย ยอมแพ้เลยสักครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าหลายๆในในหลายๆในเรื่องนี้หลายๆอย่างอะมันอาจจะได้เห็นไปพร้อมๆกับหลิวเหมือนกันเนาะเพราะว่าหลิวก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกไปอยู่ในสังคมแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าเรื่องนี้นี่ก็ท้าทายกับหลิวเหมือนกันเนาะแพลวคือต้องเข้าซีนกับงูจริงๆเลย น่ากลัวมากทำไมคะจู่ๆก็ต้องไปเข้ากับงูที่มันมีพิษอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆเรื่องเนี้ยหนูหนูว่าท้าทายมากทั้งทั้งเรื่องการแสดงทั้งเข้ากับงูด้วยซึ่ง <laughs> จริงๆหนูไม่เคยเข้าใกล้งูขนาดนั้นมาก่อนเลยค่ะ <laughs> แต่ว่า ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเพราะว่า เราไม่รู้เนาะว่าเขาแบบจะ ดุร้ายขึ้นมาเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ากองก็ก็ safe มากเหมือนกันค่ะแต่ก็ยังตื่นเต้นมากเหมือนกันแต่หลังจากที่ได้เล่นกับงูเสร็จกลับบ้านไปก็ก็เจองูเลย
อ้าวเหรอต้องไปซื้อหวยไหมคะวันนั้น
<laughs> ต้องไปซื้อหวยแล้วค่ะจริง
เออถูกไหมคะโอ้ย
อุ๊ย
ไปเรื่องอื่นเลยนะคะขอบคุณน้องแพรวที่อยู่นิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
เออยังไงคะเรื่องนี้ค่ะดีแน่ค่ะคนดีคนนึง
ก็ฮะคือผมก็รับบทเป็นจ่าสนนะครับเป็นตำรวจในเรื่องซึ่ง
เออ
character ผมว่ามันก็คือตำรวจธรรมดาคนหนึ่งเลยครับที่ที่ต้องแก้ปัญหากับสิ่งที่ตัวเองเอ่อได้ก่อขึ้นแล้วก็ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะตำรวจในเรื่องนี้คือแน่นอนว่าต้องจัดการเรื่องอาชญากรเรา เจอในรูปแบบไหนคะพอจะแชร์ให้ได้ฟังได้ไหมคะ
คือ คือผมอยากอธิบายว่าตำรวจนะครับก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับตำรวจก็ทำผิดกฎหมายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็อยากจะให้เห็นว่าถึงเราจะใส่เครื่องแบบอะแต่ว่าชีวิตพอมันดำดิ่งอะมันก็ต้องหาทางออกอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเครื่องแบบมันไม่ได้ช่วยให้ คนเป็นคนดีหรือคนนั้นเป็นคนรักษากฎหมายได้อะไรอย่างเงี้ยครับตำรวจก็คือคนคนหนึ่งที่ต้องแก้ปัญหากับปัญหาที่ตัวเองก่อครับเรื่องนี้ก็อยากจะเล่าแบบนี้มากกว่า
เราเรื่องนี้จริงๆมันแบบ มันทำให้เรามองเห็นอีกมุมหนึ่งยังไงบ้างสำหรับพี่คะเพราะว่ามันนอกเหนือจากตำรวจในเครื่องแบบแล้วมันยังมีเรื่องการโกงที่ยึดโยงไปกับวัดไปกับอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
คือถ้าถามมุมมองผมนะครับคือวัดเนี่ย มันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับสำหรับคนไทยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราเองก็ควบคุมพระควบคุมวัดเพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นผ่านสื่อว่าไม่ดีแต่เราก็ไม่พร้อมที่จะ จัดการกับพระที่ไม่ได้ออกสื่อครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกว่าจะห้ามพระไม่ให้ทำไม่ดียังไง หรือว่าเราจะควรส่งเสริมพระให้ให้เป็นอิสระกว่านี้หรืออะไรมันคือมันเป็นเรื่องซับซ้อนมากกว่าครับผม
ค่ะ สะท้อนไงอยากให้ฝากฝากน้องๆสองคนบ้างนะคะน้องๆคะแนะนำตัวเองเลยค่ะแล้วก็บทในเรื่องนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนโมพุทธายะครับ รับบทเป็นเณรธรรมแล้วก็เด็กชายธรรมครับ
ค่ะ อ่าเน้นทาม
สวัสดีครับ ผมชื่อปานพุทธศักยาวนิชครับ รับบทเป็นแจ็คครับ
แจ็ค เออใครแจ็คอยู่ เน้นทำก่อนเน้น กลายเป็นเด็กตัวน้อยต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องอาชญาโกงค่ะลูกยังไงคะ character เราค่อนข้างที่จะสับสนอยู่เหมือนกันท้าทายทำได้หรือเปล่า คำถามยากไปเหรอ เล่นยากไหมเรื่องนี้เล่นยากไหมอ่ะเล่นยากไหมประมาณนี้
ถามยาก
แบตหมด ยากไปคำถามนางงามเมื่อกี้นี้
เล่นยากไหม
เอาสรุปยากอีก
ยากยากตอนห่มจีวรนั่นแหละ
เออ อะไรยากกว่ากันที่ถามกับตอนที่เล่น
เล่นครับ
ตอนเล่นยากกว่าบทบาทยังไง
บทบาทก็เป็นเณรธรรมครับ คือต้องอยู่วัดแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการโกง ของเรื่องอาชญาโกงครับ
เออ
แล้วก็จะมีคนไม่ดีมากมายครับที่จะมาทำร้าย
เออมาทำลายเนนด้วยหรือเปล่าได้ข่าวมาแบบนั้นนะ
อืมใช้ได้ใช้
กลัวใช่ไหมลูกว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้ใช่ไหม
พูดไม่ได้ใช่โดนทำร้ายมาแล้ว
เออใครห้ามน้องคะพูดเดี๋ยวนี้พูดเดี๋ยวนี้เอาละคะพูดเดี๋ยวนี้ อาแจ็คบ้างในเรื่อง
ครับ
เรามีส่วนเกี่ยวข้องอาชญาโกงหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมผม ผม
ยังไงยังไงอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เออ
ตู้บริจาคหายไปเพราะแจ็คใช่ไหม
ไม่ครับ
เอาตัวละอ่ะยังไงเร็วในเรื่อง
คือ คือผมเป็นเด็กวัดนะครับในเรื่องและแล้วผมก็แบบ พอเจอเณรผมก็เป็นเพื่อนสนิทกับเณรพอเณรแบบโดนทำร้ายผมก็ไปช่วยเณร ต่างๆบ้างแบบ มีคนมาทำเณรผมก็แบบไปช่วยแบบ แบบก็ไปสู้กับเขาครับ
ทิชชู่ไหมเหงื่อ เออแล้วสองคนนี้ยังไงเข้าซีนเยอะไหมต้องเล่นอะไรด้วยกันเยอะไหม
ก็ก็เยอะอยู่ครับ
ค่ะ โอเคหมดช่วงเวลาการแกล้งเด็กแล้วคนอื่นๆนิดนึงนะคะแนะนำตัวเองแล้วก็บทในเรื่องนิดนึงค่ะเรียบร้อยลูกแจ๊ค
ครับสวัสดีครับผมหมอเมฆฮะ
ค่ะ
ก็ดูจาก character แล้ว ดูจาก character แล้วคนดีแน่นอนครับผมใช่ฮะ
คนดีแบบใดคะ
คนคนดีแบบไม่ต้องเอ่ยนามว่าดีขนาดไหนดีดีแล้วกันนะฮะนะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเอ่อพลิก character เลยก็ว่าได้ครับเพราะปกติแล้วผมจะเล่นแต่แนว comedy แล้วก็ตลกอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้ดูจริง ๆ แล้วเขาก็อุบไว้เหมือนกันนะฮะเมื่อกี้เขาก็หยิกพุงผมครับว่าห้ามพูดอะไรใดๆทั้งสิ้น จนกว่าละเอ่อจนกว่าซีรีส์จะ on air ครับผมใช่ฮะ
จริงๆไม่มีคนดีเลยค่ะเรื่องนี้ค่ะให้คนดีบ้างค่ะ
บอกไม่ได้ อ่าดีกว่าครับผม ฮะมีไหมเออมีมีแม่อ่าแม่
มีมีใคร คุณแม่หน่อยนิดนึงค่ะ
ครับ
คนดีในเรื่องหน่อยนิดนึงครูหน่อยเพราะตอนนี้ยังไม่เจอคนดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่จำปาแสนพรหมค่ะแสดงเป็นแม่ของจ่าสน
ค่ะ อ่า
และเป็นย่าของ น้องหลิวค่ะ
อ่า
ก็เป็นคนดีนะคะ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้แบบแบบเหมือนกระจุก
แบบกลัว
ทั้งกลัวไม่ไม่กลัวคือห่วงอะค่ะห่วงลูกห่วงหลาน
อ่า
รู้แต่แบบไม่กล้าถามตรงๆอะ
ค่ะ
แบบแบบห่วงลูกรักลูกรักหลานแต่ ช่วยอะไรไม่ได้ก็อยู่ในบ้านน่ะก็ อึดอัดข้างในนะ
อืม
เออแบบห่วงอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็จะได้เห็นมุมของแม่ที่แบบว่าวันหนึ่งก็ภูมิใจที่ลูกได้เป็นตำรวจอีกวันก็ต้องแบบเสียใจ
ใช่ เสียใจใช่เสียใจที่
ระวังแม่
มัน
ระวังระวังแม่ระวัง
อ๋อ ค่ะค่ะไปดูเอาเองค่ะ
ไปดูเอาเอง
ค่ะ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  ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนอื่นต่อค่ะ
ไปอีก
ไปคะ
ข้างล่างมาป๋องก่อนมา
อ่ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมบูมนะครับ รับบทเป็นป่อมครับผม
บอกอุ้ยอุ้ยหลุดไปแล้วนะหลุด character ตัวเองแล้วนะหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวละ
character ในเรื่องยังไงบ้างคะ
อ่าเป็นเด็ก
โอเคเป็นเด็กเป็นเด็กยังไงเป็นเด็กยังไงเด็กสามสามขวบ
ครับสามขวบครับ อ๋อเป็นเด็ก
จะจบในวันนี้
โอเคโอเคครับไม่แกล้งน้องแล้วฮะ
อ่ะยังไงยังไง
เป็นเด็กฝึกงานครับ เป็นเพื่อนหลิวมาเข้าพร้อมหลิวครับแล้วก็ทำให้รู้ว่า เราเราเป็นเด็กที่ introvert เป็นเด็กที่ติดคอมอยู่ในหน้าคอมแล้วเหมือนการที่เข้ามาฝึกงานครั้งนี้ได้แบบเป็นการเปิดโลกของเราครั้งใหม่ ได้เจออะไรหลายๆอย่างแล้วก็เจอ พี่ร่วมงานในได้หลายรูปแบบ แล้วก็เราก็คาดไม่คิดว่าเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานที่ว่าคอยจะหาเรื่องตลอดเวลา
นี่อยู่หน้าคอมแสดงว่าต้องมีเรื่องราวในคอมด้วยใช่ไหมคะ
ก็ มีแน่นอนครับ
ตายแล้วถามอะไร อ่ะคนอื่นค่ะ
อ่าครับครับ อันนี้พูดชื่อเปียกได้ไหม อันนี้มันต้องขึ้นไหมฮะเอาแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับชื่อพี่ฉั่วสอนชัยฉัตรวิยชัยนะครับก็รับบทเป็นจ่าเปียกนะครับ เขาเป็นตำรวจที่เหมือนกับว่าไม่ได้ทำราชการแล้วเนาะแต่ว่าเป็นตำรวจที่ต้องมาทำงานอยู่ในเส้นแบ่งระหว่างขาวกับดำครับก็คือเทาๆหน่อย อ่าครับ
ไม่มีข่าวเลยเรื่องนี้
อืมไม่มีขาวครับเรื่องนี้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความกลมครับอ่าซึ่งไม่ใช่หุ่นนะ <laughs> แต่ว่าเป็นความที่แบบว่า มันมีหลายๆด้านด้วยกันซึ่งทำให้ตัวละครแต่ละตัวน่าสนใจครับ ถ้าพูดถึงตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่คอย ต้องมองกันวิ่งแบบ <laughs> ต้องคอยแบบว่า ทำเรื่องต่างๆให้มันเสร็จนะครับคือเป็นตัว ตัวที่เรียกว่าถ้าสั่งเปียกแล้วเนี่ยเปียกก็ต้องทำได้และจัดการให้เรียบร้อยเลยตัวนี้เป็นแบบนั้นครับ ครับเชิญครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะกระปอมค่ะรับบทเป็นน้ำค่ะ เป็นคนดีแน่นอนค่ะพวกเรา
จากที่เห็นค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยตาเนื้อ
ด้วยตาเนื้อเลยเหรอ อ่ะไม่ใช่
อ่ะแค่นี้เหรอ
แค่นี้เลย
ครับ ก็รับบทเป็นอาจารย์สมศักดิ์นะครับผมก็แล้วทำเบื้องหลังอยู่ในเรื่องนี้ด้วยครับผมก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเรื่องบังเอิญในเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง มันถูกการ set up โดยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาแล้วการที่คนนี้เจอกับคนนี้เนี่ยมันไม่ได้เจอกันด้วยเรื่องบังเอิญมันมีเหตุที่เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นการที่ราเชนมาเจอกับหลิวมันก็ไม่ได้เรื่องบังเอิญ
ทุกคนไม่บังเอิญใช่ไหม
ไม่บังเอิญค่ะ เออเออทุกอย่างเป็นพรหมลิขิตทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เรื่องนี้เหรอ อ๋อแล้วก็จะมีเส้นเรื่องความสัมพันธ์เบาๆของเราต้องไปติดตามกันนะคะ เป็นแกงออฟแกงออฟฟิศ
เป็นไงล่ะนี่เจอหนึ่งละ
เจอหนึ่งนะ
ขอผู้กำกับนิดนึง
เชิญค่ะ
นี้จะจะได้ดูยังไงบ้างกี่ตอนคะเนี่ย
ตอนนี้มีทั้งหมดแปดตอนครับจะ on air ครั้งแรกก็คือวัน
สิบสามกันยายนนะคะโอเคท้ายนี้ให้นักแสดงพนานนะคะแพรวกับไต้ฝุ่นฝากละครนิดนึงค่ะ ฝากละครให้กับแฟนๆคอนเทนต์ไทย พี บี เอส ติดตามเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากละครเรื่องอาชญาโกงกับแฟนๆทุกคนนะครับคือพวกเราทั้งทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังก็ตั้งใจทำกันมากเลยคือเป็นละครที่ ที่ต้องบอกว่า มันสะท้อนสังคมครับมันถึงเวลาแล้วที่ที่เราต้องเอาความจริงออกมาพูดอะไรเงี้ยครับอยากให้เป็นกระบอกเสียงกระบอกเสียงหนึ่งที่ทำให้คนได้เห็นถึงระบบการโกงที่เป็นอาชญาโกง ซึ่งอย่างน้อยนอกจากความสนุกสนานที่จะได้รับไปแล้วว่าอยากจะได้เห็นกลวิธี มากมายที่มันเกิดขึ้นบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราอาจจะได้เห็นในในในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หนูยืนยันอีกเสียงว่าพวกเราตั้งใจจริง ๆ ตั้งใจตั้งแต่แบบขั้นตอนแรกจนจนวันสุดท้าย แล้วก็เป็นกองที่หนูรู้สึกว่าทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็สนุกมากๆด้วยเหมือนกัน ยังไงเรื่องนี้ก็น่าจะได้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากค่ะ มันไม่ไกลตัวนะ รอดูกันค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับครับ
ถ่ายภาพนิ่งของอาชญาโกงก่อน
ครับ
สักนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ อินเสิร์ตด้วยนะคะ
พี่แอมพี่แอมของใครเอ่ย
พี่แอมพี่แอม
ภาพนิ่งก่อนนะคะ
ครับ